สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ผมอาจารย์เจี๊ยบโมบายทีมนะครับวิทยากรสอนซ่อมมือถือนะครับ iPhone แห่งประเทศไทย นะครับวันนี้นะครับก็อยากจะมานะครับพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ อาชีพช่างซ่อมมือถือนะครับที่หลายคนนะครับสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะ ประกอบอาชีพด้านนี้นะครับ ซึ่งผมจะมาพูดถึงนะครับแนวทางนะครับการที่เราจะมา เป็น ช่างซ่อมมือถือได้นะครับ เราควรจะต้องมีความรู้นะครับเป็นสิ่งแรก นะครับ สิ่งแรกนะครับ ที่เราจะควรที่เราควรจะใฝ่หาคือ นะครับ วิชาการ นะครับ ซึ่ง อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับว่าหลายๆที่นะครับก็มี เปิดสอนนะครับหลายอาจารย์นะครับ ก็เปิดสอนนะครับในแต่ละเนื้อหา นะครับ แต่นะครับผมอยากให้ทุกคนโฟกัสนะครับในเรื่องของ ความรู้นะครับ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานขึ้นไป นะครับ ไม่อยากให้ข้ามกระโดดนะครับ ไม่อยากให้ข้ามกระโดด อย่างเช่น เราไปเรียนอะไรที่มันสูงเกินนะครับ เกินกว่าความรู้ที่เรามี นะครับ เกินกว่าความรู้ที่เรามี คือพูดง่ายคืออยากจะให้เริ่มต้นตั้งแต่วิชาพื้นฐานก่อนเลยนะครับ ไม่อยากให้ไปเรียนที่สูงๆก่อน นะครับ บางคอร์สนะครับ สอนยกนู่นยกนี่เลยนะครับนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการเรียนที่ข้ามก้าวกระโดดเกินไป ผมเห็นช่างหลายคนนะครับนะครับที่ได้ ไปเรียนนะครับในการอย่างเช่นการบอกจุดเสีย การโฟกัสจุดเสียนะครับ แล้วก็ไปซ่อมเครื่องให้ลูกค้านะครับ ส่วนมากจะยก หรือทำงานนะครับผิดพลาดมาก นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่อยากแนะนำให้ทำตามด้วยนะครับ อย่างเช่นไปเรียนคลาสที่แบบว่าเออเนี่ย ฝึกยกเลยนะครับ ฝึกยกเลยนะครับ ถ้า เจอให้สั่งให้ยกไปนี้ยกตามเลยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้นะครับผมบอกแล้วว่าถ้าคุณเป็นคนบุคคลทั่วไปแล้วอยากจะมาเรียนนะครับ แล้วไปเรียนตรงนี้เลย นะไปเรียนคอร์สแบบนี้เลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าเป็นการก้าวกระโดดเกินไป นะครับ ไม่แนะนำให้เริ่มจากจุดนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากให้เริ่มตั้งแต่นะครับความรู้พื้นฐานตั้งแต่การการใช้มิเตอร์นะครับ การใช้มิเตอร์ก่อน นะครับมิเตอร์ที่เราใช้อยู่นะครับว่ามันควรจะใช้ยังไงนะครับนะครับ ในฟังก์ชันต่างๆก่อน นะครับ รู้จักการรู้จักฟังก์ชันของมิเตอร์ก่อน นะครับ นี่คือเรื่องจากพื้นฐานเลยนะครับ นะครับ อย่าไปเชื่อ นะครับในเนื้อหาโฆษณาบางที่บางจุดว่าเรียนแล้วเป็นช่างซ่อมมือถือได้เลยเอ่ออันนี้ผมผมคิดว่านะครับ เราควรจะพิจารณาด้วยสมองที่เรามีอยู่นะครับ อย่าไป คิดอะไรที่มันง่ายๆนะครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นนะครับป่านนี้ช่างซ่อมมือถือเต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาโฟกัสกันใหม่ดีกว่านะครับนะครับ ผมจะวางแนวทางให้นะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากเป็นช่างซ่อมมือถือจริงๆ ให้คุณเริ่มต้นนะครับตั้งแต่การเรียนรู้การใช้มิเตอร์ นะครับ การใช้มิเตอร์เสร็จแล้วนะครับ คุณต้องรู้จักอุปกรณ์ ก่อน นะครับขออนุญาตโฟกัสไป ตรงส่วนนี้ดีกว่า อุปกรณ์นะครับ นะครับ ที่ใช้ในบนบอร์ดอย่างเช่นตัว C นะครับ ตัว C นะครับ ทำหน้าที่อะไรนะครับต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่าตัว C นะครับมันส่งผลให้กับวงจรเสียหายได้บ่อยมาก นะครับและใช้ยังไงนะครับบนเส้นลายวงจร นะครับและใช้ยังไงบนเส้นลายวงจร ใช้ประโยชน์อะไร ทำไมถึงต้องมี C เยอะแยะนะครับและเวลาที่มันเสียเนี่ยเราถ้าเรารู้จักเขาเนี่ยนะครับเวลาที่มันเสียนะเราสามารถที่จะ เช็คนะครับเขาได้ว่าหน้าที่ของเขาทำงานบนลายเส้นไฟนะครับในรูปแบบเนี้ยนะครับถ้าเกิดเสียขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะเช็คเขาได้ยังไง นะครับแล้วก็วิธีหาจุดนะครับเวลาที่ C มันเสียเทคนิคการหา C ที่มันเสียหายังไงถ้าวิธีจริงๆนะครับจะหาเจอ นะครับแต่ถ้า ถ้าเป็นจริงๆที่เกิดปัญหาที่เกิดการช็อตเนี่ยนะครับเราจะหาเจอง่ายแต่ถ้าเราดูแล้วนะครับมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ C ช็อตก็ได้อาจจะเป็นที่ตัว ไอ ซี อย่างเงี้ยนะครับคุณควรจะรู้มากกว่าที่เราจะไปยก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  นะครับ C นะครับ R L นะครับ R L F L นะครับไดโอด MOSFET อันเนี้ยนะครับต้องเรียนรู้ นะครับต้องเรียนรู้เลยนะครับ การว่าดีว่าเสีย ในแต่ละอุปกรณ์นะครับที่ผมพูดมานะครับอุปกรณ์นะครับมันไม่ใช่ ไอ ซี อุปกรณ์คือก็อุปกรณ์ครับ ไอ ซี คือพวกนี้ครับ ไอ ซี นะครับซึ่ง ไอ ซี จะมีหน้าที่ของมันในการที่เขาออกแบบแล้วก็ สร้างมันและเอามาใช้งานบนเมนบอร์ด นะครับซึ่งจะมี ไอ ซี ที่จะต้องทำงานร่วมกับอุปกรณ์นะครับ C R L F L Diode ถ้าเราไม่เข้าใจของพวกนี้นะครับ C R L F L Diode นะครับ MOSFET นะครับเราจะไม่สามารถที่จะมาเล่น ไล่วงจรกันตรงนี้ได้เลย นะครับถ้าไม่ได้รู้มิเตอร์ก็จะไล่รัดวัดไฟไม่เป็นวัดลายไม่เป็น นะครับวัดลายไม่เป็น นะครับ พอคุณได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้มิเตอร์นะครับการรู้จักอุปกรณ์การวัดลายนะครับว่าลายไฟดีไม่ดีนะครับนะครับและเอามาวัดวงจรนะครับจริงนั่นคือระดับที่สูงขึ้นมา คือการเรียนรู้การทำงานของวงจร วงจรอะไรคืออะไรครับวงจรคือการทำงานร่วมกันบนเมนบอร์ดนะครับซึ่งมี ไอ ซี และอุปกรณ์นะครับเป็นส่วนร่วมในการทำงานเพื่อให้มือถือเครื่องนี้หรือโทรศัพท์เครื่องนี้ทำงานได้ นะครับ วงจรสำคัญยังไงครับคุณต้องเรียนวงจร นะครับอย่างเช่น การรู้จักชุดไฟต่างๆที่เข้ามาทำงานนะครับในวงจรชุดนั้นๆ อืมแป๊บนึงนะครับ มันไม่นิ่งเลย ไว้ขอ เมาส์นี่ก็ ช้าอึดอัดเลยนะครับมันเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับพวกนี้ โอเคนะครับ นี่คือ ไอ ซี นะครับตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานวงจรนะครับ ในเรื่องของอะไรนะครับคุณต้องรู้นะครับว่าเขาเป็นหน้าที่อะไร นะครับเขาทำหน้าที่อะไร นะครับและตัวเขานะครับ จะต้องมีอะไรเข้ามาควบคุม มีเจ้าทีแหมเมาส์นี่มันก็เออ คือโอ้เจ้าทีนะครับวงจรนี้มัน พอดีไอตัว พี ดี เอฟ ผมมันหายไป โอเค นะครับพอเราเรียนในระดับการเช็คมิเตอร์นะครับการรู้จักลายไฟนะครับการวัดลายไฟการจับอุปกรณ์แล้วนะครับคุณจะต้องมาเรียนในเรื่องพวกนี้ ต้องหาที่เรียนให้ได้ นะครับคือการทำงานของ ไอ ซี ในส่วนต่างๆนะครับทำหน้าที่อะไรบ้าง นะครับอย่างเช่น ไอ ซี ตัวนี้นะครับนะครับเป็นแอมป์ขยายภาคมอเตอร์สั่นสะเทือนนะครับเขามีไฟอะไรเลี้ยงเข้ามาบ้าง ต้องรู้นะครับมีไฟอะไรเข้ามาบ้าง เออนะขอเรื่องโอ้โหแม่ง โอเค โอเค ไฟพวกนี้นะครับมีความสำคัญยังไง นะครับอันไหนเป็นไฟเลี้ยงนะครับอันไหนเป็นไฟอ้างอิงนะครับแล้วก็อันไหนเป็นไฟ เหนี่ยวนำ แรงดันให้ยกสูงขึ้นแล้วก็ลายไหนเป็นไฟพวกลาย V-boost ลายไหนเป็นลายไฟชื่อและวิ่งจากไหนไปไหนมาไหนครับคือคือการต่อวงจรนั่นเอง นะครับนั่นคือเนื้อหาที่สูงขึ้นมานะครับก็คือการต่อวงจรนะครับ ไฟที่นี้ไปไหน นะครับไฟที่นี้ไปไหน ไฟที่นี้มาจากไหนทำหน้าที่อะไร นะครับ นี่คือขั้นตอน นะครับพอเรารู้จักระบบลายไฟเสร็จแล้วนะครับคุณจะต้องทำการนะครับ เช็คลายไฟนั้นๆให้เป็น ว่า ดีไหม นะครับซึ่งลายไฟเป็นองค์ประกอบนะครับที่จะทำงานร่วมกับตัวเม็ด ไอ ซี นะครับถ้าคุณไม่เรียน นะครับไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับ นะครับคุณได้แต่ยกยกยกนะครับ บางครั้งคุณจะไม่จบงาน นะครับช่างที่ดีนะครับควรจะเรียนในสิ่งที่ผมพูดคือเข้าใจในสิ่งที่ต้องเรียน นะครับ ไม่งั้นนะครับเวลาที่เจอปัญหาคุณจะแก้งานไม่ออกเลย นะครับแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องคอยถามคนอื่นเขาหรือถามอาจารย์ผู้สอนคนที่สอนมาครั้งที่แล้วที่สอนให้ยกยกยกแต่บางทีอาจารย์เขาก็ไม่ว่าง มาตอบให้คุณอย่างเงี้ยคุณก็จบงานไม่ได้รายได้คุณก็จะไม่มี นะครับ อันนี้ผมอยากจะแนะนำเลย นะครับอยากแนะนำว่าการที่เราจะเริ่มเป็นช่างซ่อมมือถือควรควรเริ่มจากอะไร นะครับไม่ใช่ นะครับซื้อเครื่องมือมาเป่าๆยกๆไม่ได้หรอกครับไม่ได้หรอกครับสมัยนี้มันไม่ใช่อย่างสมัยก่อนนะครับสมัยนี้นะครับ ความรู้มันสูงมาก นะครับความรู้มันแพร่กระจายนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนครับเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วนะครับ คนสอนแทบจะไม่เห็นเลย นะครับช่างที่ตามตู้ตามแล้วก็ยกมั่วกันทั้งนั้นแหละนะครับผมพูดเลยนะครับน้อยคนมากช่างเก่งๆจะหาเจอ นะครับน้อยคนมากแต่วันนี้นะครับ ช่างเก่งๆเยอะมากเลย นะครับถ้าวันนี้ความรู้ของคุณไม่เพียงพอ นะครับไม่มากพอนะคุณจะแข่งขันในตลาดได้ยาก นะครับ อย่าคิดว่าเอ้ยเรียนแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเรียนแค่ เขาว่าแค่นี้มันแค่ไหนอะครับ นะถ้ายังไม่ได้ตามที่ผมพูดอะแสดงว่ายังไม่ถึงขั้นครับ อืมยังไม่ถึงขั้น นะครับยังไม่ถึงขั้นเลย นะครับ ถามว่าอาวัดดีวัดเสียเป็นไหมไม่เป็น วัดโวลต์เป็นไหมไม่เป็น วัดลายช็อตไม่ช็อตเป็นไหมไม่เป็นอันนี้จะเป็นช่างซ่อมที่ยังไงครับไม่น่าจะเป็นได้นะครับ นะยกอย่างเดียวครับอาจารย์โอ้โห คือถ้าพูดตรงๆนะระบบ การทำงานของ ไอ ซี มันไม่ได้ทำเม็ดเดียวจบนะครับบางทีมันมีเม็ดนู้นเม็ดนี้วิ่งเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแต่บางครั้งคุณต้องรู้ด้วยว่าไฟไฟจะวิ่งไปไหน มาเข้าเม็ด ไอ ซี เนี่ยนะครับอันนี้มาจากไหน นะครับแล้วต้องรู้ขึ้นอีกว่ารู้ขึ้นอีกด้วยนะ ทำที่อะไร แล้วต้องเช็คมันด้วยนะเช็คตอนไหนครับลายเช็คยังไงลายเช็คไงถ้ามีลายใดลายหนึ่งเกิดเสียหายอย่าหวังเลยนะครับ ไอ ซี มันยังไม่ทำงานอ่ะ มันไม่ทางที่จ่ายไฟออกมาให้คุณหรอก นะครับอันนี้ยังไม่พอนะครับ บวกกับเงื่อนไขนะครับของการตรวจสอบของ ซี พี ยู อีก นะครับถ้าไม่เจอ driver ไม่เจออุปกรณ์นะครับที่ทำงานร่วมกับ ไอ ซี ไปเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่จ่ายไฟให้คุณก็ได้เพราะมันต้องมีการรายงานสถานะการทำงาน อันนี้เห็นครับเรียนวงจรนะครับบอกเอ้ยเนี่ยผมเรียนมาแล้ววงจรต้องวัดไฟได้เท่านี้นะครับจากการนะครับเปิด on เครื่องวัดไฟไม่ออกนะครับไม่ได้ใส่จอเงี้ย เงื่อนไขแบบเนี้ยต้องใส่จอวัดไฟออกนะไม่ใส่จอมันจะออกไหมครับมันก็ไม่ออกครับนะครับเพราะตัวเนี้ยมันทำเงื่อนไขอะไรนะครับมันมีคำสั่ง enable reset เรามีคำสั่ง reset นะครับ จากจอเนี่ยนะครับจอต้องส่งคำสั่งอะไรครับ enable นะครับเปิดวงจร ไอ ซี เม็ดนี้เนี่ยพวกเนี้ยนะครับคุณจะต้องพยายามเรียนรู้นะครับให้มากที่สุดเลย คุณถึงประสบความสำเร็จในการเป็นช่างซ่อมมือถือได้นะครับอาชีพช่างซ่อมมือถือมันไม่ได้ง่าย นะครับอย่าคิดว่าจะเรียนกับใครก็ได้นะครับอย่าเรียกว่าเอ้ยคลาสนี้หนึ่งพันห้าเรียนเลยถูกดิเออ เขาสอนอะไรครับ เขาสอนวิชาไหนครับ นะครับถ้าคุณเขาบอกว่าสอนวงจรแต่คุณยังไม่รู้จัก ซี อาร์ แอล ไม่รู้จักการใช้มิเตอร์ นะครับเขาสอนวงจรจ๋าเลย นะครับตายครับตายคาตายคาห้องเลยครับคุณจะไม่รู้อะไรกลับมาเลยผมบอกให้ นะคุณจะมั่วหมดเลยคุณว่าอันนี้อะไร นะครับแล้วมันมีความหมายอะไรในการที่เราจะไปช่างซ่อมว่าเราจะซ่อมมันยังไงอะถ้าเกิดมันเกิดปัญหา เราเช็คได้ไงว่าอะไรที่มีปัญหาไม่มีปัญหาเราเราเช็คได้ยังไง ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานในการใช้มิเตอร์ไม่มีพื้นฐานการวัดลายวงจรไม่มีพื้นฐานรู้จัก ซี ไอ วัด L ไดโอด คุณมาซัดวงจรเลยนะครับผมบอกเลยครับตายอย่างเขียด นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับคนที่อยากเป็นช่างซ่อมนะครับก็เรียนตามที่ผมบอกไปกัน นะวิชาสุดท้ายคือวิชายกวางครับ วิชาสุดท้ายคือวิชายกวางครับไม่ใช่วิชาแรก นะครับวิชาสุดท้ายคือวิชายกวาง นะครับหลังจากที่คุณรู้สาเหตุของการเสียของเครื่องแล้วคุณจะต้องยกเปลี่ยนใช่ไหมครับ นั่นคืออะไรครับ รู้ก่อนได้ไหมว่าอะไรเสียนะครับ แล้วก็ถึงไปฝึกยกวางไปเรียนยกวางเอออันนี้เข้าท่าเข้าทางหน่อย นะครับมันก็จะเก่งขึ้นมาหน่อย เก่งขึ้นได้ง่ายหน่อยนะครับแล้วก็ วงจรแน่นๆหน่อยโอ้โหเก่งโคตรๆเลยคนนี้ นะครับประสบการณ์จะเริ่มสอนคุณนะครับเพราะว่ามือถือมันก็ไม่ใช่ว่าจะทิ้งห่างกันมากบางรุ่นอะไรก็ยังออกแบบมาใช้ไอซีตัวเดียวกันนี่ซ้ำไป นะครับ อันนี้ขอแนะนำนะครับหลายคนนะครับไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจากตรงไหนนะครับเริ่มจากความรู้ครับเครื่องมือไว้ก่อนครับ แล้วก่อนที่คุณจะเอาเงินไปซื้อเครื่องมือเนี่ยผมแนะนำว่าคุณเอาเงินไปหาความรู้ไปเรียนกับอาจารย์ผู้สอนที่เขาเรียงระดับเนื้อหา นะครับตั้งแต่ต้นจริงๆนะครับที่ว่าคุณเป็นมือใหม่เลยนะครับจนถึงระดับ advance นะครับอ่านลายวงจรวิเคราะห์จุดเสียการวัดหาจุดเสียได้เองนะครับและทำการยกเปลี่ยน อันนี้ผมแนะนำครับว่าเรียนแบบนี้ work กว่านะครับด้วยประสบการณ์ของผมเลยนะครับนะครับ นะครับอย่าไปมองที่เรียนอะไรก็ได้นะครับเฮ้ย อาจารย์คนไหนสอนดีบ้างไหมนะครับอาจารย์ทุกคนสอนดีหมดครับ แต่จะสอนเนื้อหาอะไรนะครับ ถ้าคุณเข้าหาผิดนะครับมันก็กลายเป็นไม่ดีไปเลยนะ ครับก็คือคุณไม่รู้เรื่องคุณก็บอกอาจารย์ที่สอนแม่งไม่รู้เรื่องเลยคือคุณต้องเข้าใจว่าสอนอาจารย์เขาเก่งอยู่แล้วนะครับไม่ไม่เขาไม่เป็นอาจารย์หรอกแต่สิ่งที่คุณเข้าไปเรียนอ่ะมันผิด เวลามันผิดขั้นตอนนิดหน่อย นะครับคุณเลยไม่ได้คุณเลยเสียเงินฟรีนะครับ อืมคุณคุณเลยเสียเงินฟรีเนื้อหาที่สอนวงจรจริงๆนะครับค่าเรียนเขาหลักหมื่นนะครับไม่มีหรอกครับหลักพันนะครับ นะครับสี่พันห้าพันเขาไม่สอนวงจรคุณหรอกครับ นะครับ เพราะว่า เอ่อคนที่เป็นวงจรอยู่แล้วนะครับเขาไอ้คนที่เป็นคนที่เรียนวงจรนะครับเมื่อเริ่มวงจรเขาต้องมีพื้นฐานระดับหนึ่งนะครับ แล้วจะ up level ในการวิเคราะห์ระบบการทำงานนะครับ ของวงจร นะครับ บน ลายเส้นแบบนี้ นะครับหลักหมื่นครับหลักหมื่นนะครับ ถ้าคุณบอกว่าเรียนซ่อมมือถือหลัก เอ่อคอร์สสองพันสามพันนะครับ ผมไม่รู้เขาสอนอะไรคุณ <laughs> นะครับสอนผมผมตีไปเลยนะครับว่าเอ่อสอนชี้จุดไว้ก่อนแล้วกัน นะครับนะครับ แล้วก็ ต่อวันกลับบ้านได้อะไรเงี้ยขายเครื่องมือให้กับคุณนะครับแล้วหลอกขายเครื่องมือให้คุณ นะครับ สามารถคอร์สสองสามพันเป็นคอร์สที่แบบว่า พูดเนื้อหานิดหน่อย ให้คุณไปเรียนเนื้อหานิดหน่อยครับ แล้วก็ร่างหน้าตาขายเครื่องมืออย่างเดียวเลย อันนี้ผมเจอมาเยอะนะครับนักเรียนเล่ามาให้ฟังเยอะแยะเลยนะครับคอร์สหลายๆคอร์สนะครับนะครับ นะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าเฮ้ย เขาเขาไม่ตั้งใจจะสอนคุณหรอก เขาแค่ต้องการให้คุณมาซื้อเครื่องมือเขาหลอกคุณเข้ามานะครับด้วยโปรไฟล์อะไรก็ตามแต่นะครับนะครับโฆษณาเยอะๆอะไรเงี้ย มันคือคุณต้องเลือก คุณต้องคัดหา คุณต้องคัดสรร นะครับสิ่งแรกที่เขาสรรคืออะไรครับ เนื้อหาก่อน นะครับเดี๋ยวเพิ่งมาดูราคา นะครับ เนื้อหาก่อน นะครับเอ้ยเนื้อหาตรงนี้เขาสอนตั้งแต่นี้ไปถึงนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ นะครับ ไม่อยากให้แบบก้าวพลาดอ่ะ นะครับ แล้วมันจะมึนครับ มันจะงง มันจะงงหมดเลยนะครับ ว่าเอ้ยแล้วผมเรียนมาแล้วผมได้อะไรบ้างไหมเนี่ย <laughs> ผมยังโง่เหมือนเดิมเลย ก็คุณไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาสอนนะ แล้วทำไมอาจารย์ไม่สอนเข้าใจ อาจารย์เขาสอนวงจรเขาไม่ได้สอนพื้นฐาน นะครับเขาสอนวงจรหมายถึงว่าคุณจะต้องมีพื้นฐาน การใช้มิเตอร์มาส่วนหนึ่งและ การรู้จักอุปกรณ์มาส่วนหนึ่งและ การวัดดีวัดเสียอุปกรณ์มาส่วนหนึ่งและ การวัดลายวงจรเป็นละอย่างเงี้ย แล้วเขามาสอนวงจรไอ้ที่ไม่นี้ทำมาที่อะไร ไอ้ที่ไม่ทำที่อะไร นะครับ มีคำสั่งอะไร เออ อย่างเงี้ยเขาจะสอนกันแบบนี้ขึ้นไป แต่คุณดันไปเข้าเลยครับ เข้ามาตรงจุดนี้เลย นะครับ มันเลยไม่ได้ครับ มันเลยไม่ได้ครับ นะครับ คุณจะต่อวงจรไม่เป็นนะครับ บางครั้งคนบางคนยังใช้โปรแกรมตัวเองไม่เป็นเลย แต่โปรแกรมอ่านนะครับ วงจรใช้ไม่เป็นเลย นะครับ คุณยังไม่รู้ว่าเส้นนี้มาจากไหนอะไรเลยเนี่ยนะครับ เขาสื่ออะไรคุณยังไม่รู้แล้วคุณไปเรียนนี่นะ เอาก็จะเพราะเรียนเพราะอยากรู้ครับ เออ ผมรู้อยากรู้แต่ก่อนจะอยากรู้เรื่องนี้คุณต้องเรียนเนื้อหาอะไรก่อนหน้าครับนั่นคือประเด็น คุณถึงมาตรงนี้ได้ครับ อืม คุณถึงมาตรงนี้ได้ นะครับ เอ่ออย่าเฝ้าฝันนะครับว่า เรียนแค่พันสองพันแล้วจะเก่งเลยอะนะครับ มันเป็นไปได้ยากครับ นะครับเนี่ยคุณเป็นพรสวรรค์จริงๆอะนะครับแต่ผมเชื่อว่าพรสวรรค์ยังไงก็ซ่อมมือถือไม่เก่งหรอก <laughs> นะครับมาเรียนแค่เอ่อ เสียเงินสองสามพันนะครับคิดว่าจะเป็นช่างซ่อมมือถือแล้วนะครับผมว่า คุณคุณคุณได้คุณง่ายมันมันง่ายเกินไปครับ นะครับมันง่ายเกินไป นะครับ นะครับคุณต้องเรียนเนื้อหาตามที่ผมแจ้งเนี่ยนะครับอย่าไปมองที่ตัวเงินเลยครับไม่ต้องมองตัวเงินครับสองสามพัน นะครับแล้วก็ระวัง นะบางคนเห็นพูดแบบนี้นะครับอัพราคาขึ้นเลยผมสอนสองหมื่นสามหมื่นครับ นะครับแต่พอไปเรียนปุ๊บนะครับจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยนะครับ นะครับคือกะว่าโชว์เต็มที่เลยนะครับมาถึงก็ ตั้งโต๊ะอ่านั่งซ่อมกันตัวต่อตัวอันนี้นะเวลาที่ไฟภาพไม่ขึ้นยกเม็ดนี้นะเม็ดนี้คือไฟเส้นเม็ดนี้วิ่งเข้าเส้นนี้นะโอ้โหไอ้สัตว์สามหมื่นก็ เหมือนค่าสอนสองพันอ่ะสามพันอ่ะ เอออย่างนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็ประสบการณ์การสอนก็สิ่งสำคัญนะครับควรเลือกอาจารย์ที่มีประสบการณ์การสอนนิดหนึ่งนะครับนะครับอย่าไปมองที่โปรไฟล์ซ่อมเก่งนะครับ คนซ่อมเก่งเขาไม่มี หลักสูตรที่คุณหรอกนะครับเขาก็ซ่อมตามตามเขาอะนะครับเขาไม่มีการวางให้คุณเป็น เอ่อ พูดง่ายคือเขาไม่มีหลักสูตรไม่มีแนวทางการสอนดีกว่า นะครับเขาสอนถ้าปิดทปะเออพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาสอนสปะอย่างเงี้ยนะครับเพราะเขาไม่มีโครงสร้าง เขาไม่มีแบบแผนครับส่วนมากก็เจอแบบนั้นซะมากกว่า นะครับคุณควรจะเรียนคนที่เอ่อ โรงเรียนที่สอนตั้งแต่มีแผนการเรียนนะครับตั้งแต่เรื่องไหนไปเรื่องไหน นะครับให้มันจบนะครับระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยต้องจบ นะครับไม่ใช่มาเรียนอะไรครับ อยากสอนอะไรก็สอนวันนี้ฉันสอนตรงนี้นะ นั่งนะวันนี้ไม่สอนนะเมานะอันนี้ก็ไม่เอา นะครับคุณดูที่ดีๆหน่อย นะครับที่เขาสอนไปจริงๆจังๆหน่อยนะครับอย่าไปสอนแบบเนี้ยคนเนี้ย เก่งคนเนี้ยเก่งซ่อมเก่ง นะครับแต่เวลาไปเรียนนะครับ เขาแทบจะไม่สอนคุณเลยซ้ำไปค่าเรียนบางทีอุ้ย เห็นอาจารย์เจี๊ยบบอกค่าเรียนถูกๆไม่ดีนู่นเลยครับสามหมื่น สองหมื่นห้านะครับหมื่นห้าเท่ากูเลยบางทีนะครับมองไปถึงอะไรครับ เขาไม่มีแผนครับ การเรียนแบบไม่มีแผนน่ะคือการเรียนแบบมั่วๆครับ ผมพูดเลย แผนก็คืออย่างที่ผมพูดแล้วกันเนาะ นะครับแผนคืออย่างที่ผมพูดแล้วกันนะครับเลือกสรรหาให้ดี นะครับ ซึ่งแผนที่ผมพูดตรงนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ นะครับมันอยู่ในคอร์สผมหมดเลย ที่ผมตั้งใจทำให้คุณเลย มันอยู่ในคอร์สผมไปหมดแล้วนะครับที่ผมวางคุณเลยนะครับตั้งแต่พูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ย นะครับค่าเรียนมันแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเอง นะครับ นี่คอร์สเดือนมกรา เรียนห้าวัน นะครับต้องมาเรียน เนื้อเอ่อเนื้อเรื่องเต็มๆกับผมก่อนห้าวัน นะครับเนื้อเรื่องเต็มก่อนกับผมห้าวันนะครับแล้วก็จะมีสอนแบบออนไลน์นะครับเพื่อจะอัปเกรด นะครับความรู้ใหม่ๆนะครับรุ่นใหม่ๆให้ตลอดเลย นะครับผมสอนรอบละสี่คนเอง ลองดูได้ครับ คนไหนที่กำลังหาที่เรียนอยู่นะครับ อยากได้เนื้อหาอย่างที่ผมชี้แจงไปนะครับ ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหนครับผมชี้แจงไปในเนื้อหาในคลิปนี้หมดแล้ว นะรับรองว่าสิ่งที่คุณจะได้นะครับ มันถูกต้องและเป็นแบบแผนที่ดีทีเดียว นะครับ มกรานะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับยังมีที่ว่างอยู่นะครับ แล้วก็จะมีคือพยายามจะเปิดสอนทุกๆเดือนครับรอวันนะครับรอกำหนดวันอีกทีนะครับกุมภา มีนาเมษาก็จะมีนะครับใครสะดวกช่วงไหนก็จองล่วงหน้าไว้ได้เลย นะครับ อย่าไปเรียนมั่วๆนะครับ อย่าไปเรียน อมองที่ค่าเรียนมันถูกๆนะครับ อย่าไปมองค่าเรียนที่แพงๆแต่ไม่มีแผนการสอนให้กับคุณ อย่าไปมองมันเถอะครับจะไปสนใจนะครับ นะครับ บางทีก็ อาจจะเสียเงินฟรีๆเปล่าๆไปเลยก็ได้ ทีแรกผมสอนมานะครับเกือบยี่สิบปี นะครับเป็นอาจารย์หลายอาจารย์ที่ บางทีคุณก็อาจจะรู้จักด้วยซ้ำไป นะครับ เพราะสิ่งที่เราสอนนะครับ คือเนื้อหานะครับ เรียงมาถูกต้องแล้ว นะครับ เรียงมาถูกต้องแล้ว นะครับ ไม่ใช่มาข้ามกระโดด ไม่ใช่มากระโดดเพื่อจะเป็นเทพเลย การจะเป็นเทพหรือการจะเป็นช่างซ่อมที่เก่งได้นะครับ มันต้องมีเนื้อหาอะไรบ้างที่ต้องเรียนรู้จากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณต้องเรียนจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับนะครับ อย่าไปเรียนแบบก้าวกระโดด นะก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในการที่หาที่เรียน นะครับ ควรเริ่มต้นจากตรงไหนที่ไหนยังไงเลือกได้นะครับ ที่เรียนมีเยอะแยะนะครับ แต่อาจจะบอกคุณ นะครับ คุณก็พิจารณาเอาเองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ